อ่ะไปกันต่อฮะ เอามาแล้ว มานะนะมนขอกอดแก้จนสักหน่อยกอดแก้มแก้มค่อยๆให้เธอรอยกอดนี้ ทำไมอาภัพยากจนทรัพย์สิ้นดีขอกอดที่แก้จน แปลกจริงเออเห็นหน้าเธอที่เผลอลืมจน ความจนนั้นหรือเหมือนเพื่อนเกลือนเก่า ร้ายดังเป็นเงาคอยนั่งเฝ้าอดทน อันเหนื่อยหน้าเป็นสนิม ยิ้มละแค่วันละหน บางวันนี้น้องเกือบจะท้อ ความจนมีหน้ามองปลอบใจ กอดสักทีจนทั้งปีก็ไม่เป็นไร มานะนอนขอจูบแก้จนสองแก้มรักไม่ชมจะเล่นไม่ลงเกินไป ดวงใจ อุทิศไม่เคยคิดนอกใจรักเลยไปไม่ลา แม่สายบัวเตรียมเนื้อตัว เคยไปให้หมอ หมอก็ไทยดูจะได้เนื้อคู่มีระนา รูปก็งามสดใส ไปแล้วมีในอกขวา เอวบางร่างระหงน้องนั้นตรง ตำราขอหลับตาเข้า ชายพอจูบแก้มแดงได้มีแรงให้แต่งงาน มานะยังไม่ต้องบอกไม่บอกไม่บอก มานะนอนขอจูบแก้จนสองแก้มรักไม่ชมจะเล่นไม่ลงเกินไป ดวงใจอุทิศไม่เคยคิดนอกใจร เรื่อยไปไม่ ลา แม่สายบัวเตรียมเนื้อตัวกันมา ขมา มานาหน้ามน พี่น้องแค่ตอนนี้หรอ ไป ได้มีแรงงานแต่งงานขอกอดแก้จนเราสองคนจะได้รักกัน นาน ไงล่ะ ไงล่ะโบเวอร์ชันใหม่ เวอร์ชันใหม่ ขอบคุณครับแม่
ถ้าอยากได้เยอะเติมเองคนละครึ่ง
คนละครึ่งเหรอ หนูไม่รับนะคนละครึ่ง
รับเต็มรับเต็ม
ขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับ
ให้สาวปีละกา
ปีละกานะฮะ อ๋อเกิดปีละกาเหรอครับ ละกา ไก่ แม่จิกไปทั่วเราไม่จิกไปทั่วเราเราน่ารัก
ฝากคุณฉลูไว้
ฮะ
ฝากคุณฉลูไว้
เอาฝากปีฉลูไว้ ไม่เกี่ยวอะไรกับปีฉลูวะ ไม่ได้ ที่บ้านจะมี แม่ฉลู ไอทิกก็ฉลู ป๋าหมู หนูแพะ อ่านี่แหละ วัวกับวัวเนี่ยชนกันประจำเลย นี่แหละโอ้โหไปทิกก็วัวแม่ก็วัวชนกันเขาหักไปข้าง ฮะ วัวกระทิง นี่ดีนะใส่สีขาวนะสีสีแดงไม่ได้นะ เห็นสีแดงไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเสร็จแล้วเข้าวัดต่อ
โดยเฉพาะแบงค์แดงนี่ไม่ได้ อะไรนะ ใครอะ ไปไหนแล้ว ปีละกา ปีละกาฉี่แตกเลย เก็บไว้นานไม่ได้หรอกเพราะว่ามันแบบว่าหูรูดไม่ค่อยดีดีมาก เขาบอกงี้เหมือนคุณสุนารีเมื่อวานนั่งขำเนี่ย เบาะเปียก นั่งขำแล้วเบาะเปียกเพราะว่าพี่ลิงเขาถือแบงค์ใช่ไหมออกมาปุ๊บแล้วเขาถือผิดด้านแต่จริงมันต้องเป็นห้าร้อยอ่ะแล้วถือคนก็ลุ้นแบงค์อะไรแบงค์อะไรเปิดมาปุ๊บอ้าวแล้วมันแบงค์อะไรวะแบงค์อะไร ผิดด้าน คุณสุนารีขำขำขำตะห่มเปียกเลย เรียกทีมงานมาต้องมาเช็ดกันอีก